มาดูอีกเรื่องหนึ่งที่สมุทรปราการอันนี้หัวร้อนจริงๆมีพ่อของเด็กสามขวบเขาโมโหที่คุณลุงไปเตือนลูกของเขาบอกอย่าดื้ออย่าไปแกล้งน้องสามเดือนนะหนูอย่าทำแบบนี้นะคนเป็นพ่อไม่พอใจที่ลุงมาเตือนแบบนี้ถึงขั้นไปทำร้ายลุงนะคะรวมถึงหลานเขยด้วยค่ะ
ครับ อืม
นะครับ
แล้วผมมาตักเตือนว่าถ้าลูกดื้ออย่างเงี้ยอย่าอย่า อย่ามาทำอย่างนี้
อ่า
อ่ามันก็เด็กสามเดือนกับเด็กสามปีพี่ดื้อกันเด็กดื้อกัน
อ๋อเด็กสามเดือนกับเด็กสามปี
ครับ
มันก็เลยลามเป็นของเรื่องกับมัน
ผู้ใหญ่
อ่าแล้วเหตุการณ์มันเป็นยังไง
ลูกเราเตือนลูกมันครับพ่อเขาไม่พอใจ
อ่า
โอ้โหเรื่องมันบานปลายเลยทีเดียวนะคะจนกระทั่งบาดเจ็บแล้วค่ะทางกู้ภัยก็เข้าไปปฐมพยาบาลผู้บาดเจ็บสองคนที่หน้าห้องพักในตำบลสำโรงเหนืออำเภอเมืองสมุทรปราการลุงอายุ
ครับ
สี่สิบเก้า ปีผู้บาดเจ็บเล่าเหตุการณ์ให้ฟังค่ะว่าพ่อของเด็กอายุสามขวบหรือว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยเขาไม่พอใจที่ก่อนหน้านี้ตัวลุงอ่ะไปเตือนหลานชายอายุสามขวบว่าอย่าดื้อนะไม่อยากไปแกล้งน้องอายุสามเดือนที่ยังเล็กมากแต่พอพ่อของเขารู้โอ้โหว่าลุงไปดุหลานแบบนี้ถึงขั้นไม่พอใจไปโพสต์นะคะผู้ชมในโลกออนไลน์ทำนองว่าลูกกูผิดอะไรทั้งๆที่ก็เป็นญาติกันมีศักดิ์เป็นลุงของหลาน
อืม อืม โอ้เหรอโอ้
เออเขาไม่พอใจอ่ะ
คือบาดหมางกันมาก่อนหน้านี้ไปโพสต์แบบนี้ปุ๊บพอมาเจอหน้ากันเป็นยังไงก็มีปากเสียงกันนี่ฮะลงไม้ลงมือกันในรอบแรกแต่ว่ายังไม่มีอาวุธตอนหลังพ่อของเด็กสามขวบ ไปพาพวกมาคราวนี้ไม่ได้มามือเปล่าฮะ
อืม
เหล็กแป๊บตรงเข้ามาทำร้ายลุงแล้วก็พ่อของเด็กสามเดือนบาดเจ็บฮะถูกเหล็กฟาดที่หัว
ค่ะ
เหตุ
พ่อของเด็กสามเดือนเนี่ยมีศักดิ์เป็นหลานเขย
อ๋อเป็นหลานเขยด้วยก็คือเป็นญาติกันน่ะเออเหตุการณ์ชุลมุนจนชาวบ้านต้องมาช่วยกันห้ามปรามกลุ่มผู้ก่อเหตุก็แยกย้ายกันหลบหนีไปคนละทิศคนละทางนะครับพ่อของเด็กสามเดือนที่มีศักดิ์เป็นเขยเด็กสามขวบเข้ามาเล่นในห้องเนี่ยแล้วดื้อจนแฟนต้องไปบอกให้พ่อตาก็คือลุงช่วยผู้ให้เด็กสามขวบเนี่ยกลับบ้านไปก่อนได้ไหมแต่ว่ากลายเป็นว่าเรื่องราวมันบานปลายใช่ไหมฮะเออเมื่อย่าของเด็กเอาเรื่องนี้ไปฟ้องพ่อของเด็กอ๋อมีคนไปฟ้องมันก็เลยกลายเป็นชนวนเหตุให้พอไม่พอใจเกิดการปะทะชุลมุนกันดังกล่าวนะครับพ่อเด็กสามเดือนบาดเจ็บจมูกหักเป็นแผลหมอเย็บจมูกสามเข็มส่วนลุงก็เจ็บหนักเหมือนกันมีบาดแผลที่หัวเนี่ยเย็บตั้งสามสิบเข็มกระดูกซี่โครงก็หักด้วยนะครับ
เออเป็นพี่น้อง ใช่ค่ะ อืมตอนนี้ทั้งสองคนก็นอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนะคะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นฝ่ายผู้บาดเจ็บก็มีการไปแจ้งความไว้แล้วที่โรงพักตั้งแต่เมื่อคืนนี้ขณะนี้กำลังรอเจ้าหน้าที่เรียกสอบคู่กรณีก็คือพ่อของเด็กสามขวบแล้วก็พวกที่เข้ามารุมทำร้ายนะคะตอนนี้ทั้งสองคนบอกว่าโอ้โหไม่น่าทำเลย
อืม
เจ็บก็เจ็บที่สำคัญญาติพี่น้องกันทั้งนั้น
นั่นน่ะสิ
อืม
ครับ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ